ทองเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็แปะขออนุญาตยกได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โห อันนี้เรากำลังจัดมวลสารอยู่นะครับที่จะไปร่วมในการร่วมหล่อเนาะเอาละครับตอนนี้เรากำลังจะนำทองคำนะครับที่เป็นทองคำแท้นะครับ
แม้กาลเวลาจะผ่านไปนานสักแค่ไหนแต่สิ่งที่จะยังดำรงอยู่นั่นก็คือความเชื่อ และนี่คือสถานีความเชื่อมูสเตชัน
วันนี้เรียกว่าเป็นวันที่มีการหล่อพระจะไป นมัสการอาจารย์กิตนะก่อนนะเพื่อที่จะ ถวายมวลสารครับแล้วก็ปัจจัยในการร่วมบุญ เททองพระเปิดโลกนะครับ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดู บรรยากาศกัน วันนี้เรียกว่าอิ่มบุญอย่างแน่นอนฮะ ก็มีจุดที่จะให้ร่วมบุญกันนะครับก็คือบริจาคปัจจัยแล้วก็ เขียนชื่อนามสกุลตัวเองแล้วเขาให้ไปแปะนะครับทองเหลืองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เขียนชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็แปะรวมกระทั่งถึงเขียนชื่อลงในแผ่นเหมือนแผ่นดวงเนาะแผ่นยันดวงเป็นแผ่นทองคำนะครับก็เขียนไปแล้วอันนี้น่าจะเอาไปหลอมด้วยขออนุญาตยกได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ1 กิโลค่ะ
โอ้ยเกินป่ะ
เขาบอกมา1 กิโล
โอ้โห หนักมาก อันนี้ก็เป็นจุดที่ก่อนที่จะเข้าไปสู่ปรำพิธีชั่วคราวด้านในนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนนี้เราเดินเข้ามาในปรำพิธีชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาท่านอาจารย์กฤษณะนะครับ อันนี้เรากำลังจัดมวลสารอยู่นะครับที่จะไปร่วมในการร่วมหล่อเนาะและนี่คือรายชื่อนะที่ติดแผ่นทองมาด้วยและส่วนรายชื่อของเพจนะฮะอันนี้เราม้วนไว้ในนี้แล้วนะครับรายชื่อของท่านนะครับดวงนะครับเขียนอยู่ในแผ่นเงินแผ่นทองแล้วถูกม้วนอย่างดีแล้ว
อันนี้เราจะฝากบรรจุด้วยนะมีพานไหม
อ๋อและอันนี้จะเป็นพระที่ส่วนหนึ่งที่บรรจุใช่ไหม
บรรจุใต้ฐาน
เดี๋ยวโอ้นี่มีแหวนพลอยมี
แหวนนาค
เป็นอัญมณีด้วยนะครับ เหรียญพระโอ้โหและมีทองคำแท้ด้วยนะฮะแล้วก็มีพระองค์เล็กๆนะพระปิดตานะครับเท่าที่เห็นนะนี่เป็นตะกรุดนะครับ
ผมเขียนชื่อ2ชุด
อ๋อนี่เขียนชื่อ2ชุดใช่ไหมอาจารย์เบิร์ต
หล่อหลอมไปเนื้อพระ1ชุดแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ1ชุด
อ๋อนี่ก็คือพระเปิดโลกกับท้าวเวสสุวรรณนะคนละชุดกันนะ
เชื่อแฟนเพจแล้วก็ลูกศิษย์ก็คือจะถูกหลอมโดย
อ๋อถูกหลอมไปทั้งหมดเลย และเดี๋ยวเห็นว่าเราจะสามารถนำไปหยอดเองได้ด้วยนะใส่ในเบ้าเองได้เลยนะครับ
จดจานรายชื่อเอาไว้แล้ว
สาธุ
รัตนตรัยอาราธนาพิธีกร ก็จะอาราธนาศีลญาติโยมก็รับศีล พิธีกรก็อาราธนาพระปริตรจากนั้นก็พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้ง10 รูปนั้นก็จะเจริญพระพุทธมนต์ที่พระสงฆ์ได้ เรียบ
เรียบร้อยแล้วนะอาจารย์นะก็อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องหยอดเองนะ
ใช่ใช่
ทำการหยอดเองในเบ้าเลยเนาะ
ครับผม
เอาล่ะก็ร่วมบุญไปด้วยกันนะครับสำหรับ FC สถานีความเชื่อครับ
ตั้งจิตนะ
ตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวเราจะถ่ายไปถึงตอนหย่อนเลยแหละนะก็จะได้ให้เห็นว่าจำนวนมวลสารที่เราม้วนไว้เนี่ยนะท่านจะได้หลอมไปจริงๆนะครับ
ก็มีหลวงพ่อรวยมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์หลายที่
ครับ ครับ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 
ที่ผมสร้างวัตถุมงคลผมรวบรวมมาที่นี่
ครับครับ
แล้วก็เหมือนว่าเราไปไหนเทวดาจะรักเพราะกายเราจะเป็นสีทองนะ
อ่า โอ้เยี่ยมเลยฮะ
ล่องหน สัญจรไปมา
บรรยากาศตอนนี้ ก็เริ่มจะเข้าสู่เรื่องของพิธีการเททองนะฮะ เอาละครับตอนนี้เรากำลังจะนำทองคำนะครับที่เป็นทองคำแท้นะครับ ร่วม
เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีทองคำ
เป็นชนวนนะฮะ
มากมีน้อยอย่างไรขอเรียนเชิญเดินตรงไปตรง เจ้าหน้าที่โรงหล่อได้เลย เอาไปหยอดใส่ในกระบวย
ตอนนี้เราเรียบร้อยแล้วอาจารย์นะสาธุนะครับเราก็นำไปหลอมแล้วเมื่อกี้เนาะนำใส่ไปเป็นคนแรกเลย <laughs> เรียกว่าเป็นปฐมฤกษ์จริงๆนะแล้วส่วนที่เหลือก็เดี๋ยวรอนำไปใส่ในเบ้าต่อแต่นี่เขานำแบบเป็นทองคำจริงๆ
เอาทองคำก่อนใช่
ทองคำก่อนนะครับ
เกียรติได้รับเกียรติต้องทองคำก่อนเพราะว่า
ใช่โอ้
ทองคำนี่ถือว่าเป็นเนื้อที่บริสุทธิ์
ใช่เป็นเนื้อบริสุทธิ์นะฮะส่วนโลหะที่เหลือก็เดี๋ยวรอในขั้นตอนถัดไปนะฮะ
ครับผม
เอาละอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ นี่ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะตามความเชื่อใครที่มาร่วมการสร้างฐาน วาระแรกเนี่ยสำคัญนะฮะเพราะว่าฐานนี่จะต้องแน่นมั่นคงนะครับถ้าเป็นในเชิงความเชื่อนี่ก็คือว่าทำกิจการการงานอะไรแล้วเราต้องมีฐานที่มั่นคงนะฮะนี่คืออานิสงส์ที่ทำในเรื่องของการหล่อพระนะฮะเริ่มต้นนี่เป็นส่วนสำคัญอย่างมากนะฮะ ชนวนข้างหลังนี้เนี่ยจะไปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะครับ เอาละครับ เริ่มนำชนวนมวลสารที่เป็นทองคำนะครับ ลงเบ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่เป็นเบ้าขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ สาธุสาธุสาธุ ให้ร่ำให้รวยนะครับปู่ น่าจะสำเร็จเสร็จที่นางเราเรียบร้อยแล้วหมดแล้วครับหมดแล้วครับ อันนี้เกลี้ยงหมดหน้าตักแล้วอาจารย์พระพุทธรูปด้วยปางเปิดโลกแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะครับครบกันเลยทีเดียวนะฮะ
ทุกท่านสามารถติดตามเรื่องราวของพิธีกรรม ความเชื่อ เรื่องเล่าได้ทางสถานีความเชื่อ